โอโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอโรกิเตหิอาภิโภชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิระปารินิพุตโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสกาเรทุกขตปันนาการปุเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อามาการติการตังหิตายาสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้ พเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Mahatam พุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณปะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเวช Mahatam พุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวาระหัตตวรตาทิคุณาทิยุตโต พระพุทธเจ้า ตังโขปันนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัพโทอะภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาค เจ้า ได้พูดไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
Mahatam ยังบุทธาภิกิติงกโรมาเส
ทาปาราหันตวรตาทิคุณาวิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น โสตาปิยานกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเลสิโยสุจนะตังกามรังวาสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังกามรณังศิรสาชิเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเยมังมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหัสสะมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิสาโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขาสัทธตาจาวิทัตตาจาหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธัสสะหังนิยาเทมิสารีรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธรรมเอนะ ยังบุญยังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายินวาจายาวเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เขียนใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตัวใจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นกาลันตะเรสังวานิตุวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
Mahatam ยังธัมมานุสตินายังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวะตา
ขาโต ภะคะวตา ธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูเหติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้
Mahatam ยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาธิคุณโยภวเสนะสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐพระประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมัคคะปะทะปริยติวิโมกขเมโต เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปัตนาตถกาลิตาลีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตัมมหารังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องกระจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขาสัคคตาจาวิทาตาใจตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสะหังนิยาเยมิสาริรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจาริสามิ ธัมมาเสวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวาเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรมได้ผลขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายนวาจายาวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนทันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวาริตุวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
Mahatam ยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนป
คะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคารา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แก่บุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีการณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้
Mahatam ยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
สัทธัมมโจสุปฏิปฏิคุณาธิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาปิโตอริยบุคลาสังฆเสโต เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลนั้นประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทา Mahatam ริยานก นังสุสุตัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด สรณะ สูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆัสสะหัสสามิตาโตวา สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขาสัคคตาจาวิกาตาใจตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆัสสาหังนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจาริสามิสังฆังโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเชนะ วะตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันตมาเน นะ ยังบุญยังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพติอันตรายาเม มาเยสุกัสสเตจัสสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายนวจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
สังเกกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวาริตุงวาสังเค เพื่อการสำรวจระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป